การอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นสถานีกรุงเทพแลนด์มาร์ค เอส อาร์ ที Royal Blossom นะคะแลนด์มาร์คทุ่งทานตะวัน สามร้อยหกสิบ องศา สามารถนะคะไปร่วมนะคะถ่ายภาพได้เลย และยังมีนะคะแลนด์มาร์คนะคะในส่วนของสุขลายักษ์ศาลาลงสงของพระราชนิเวศมฤคทายวันค่ะ และนะคะแลนด์มาร์คสถานีรถไฟหัวหินนั่นเองนะคะมาร่วมถ่ายภาพกันนะคะในโซนด้านหน้า และในช่วงนี้ค่ะทีมงานนะคะลำตัดจากหวังเต๊ะนะคะนำทีมโดยแบงค์ศรีนวลนะคะก็จะขออนุญาตค่ะนะคะเตรียมความพร้อมนะคะมอบความสุขให้แก่ พ่อแม่พี่น้องนะคะที่มาเที่ยวงานในวันนี้ค่ะในโซนของภาคกลางของเรานั่นเองนะคะสุขทันทีที่ภาคกลางอย่าลืมนะคะถ่ายภาพไปแล้วติดแฮชแท็กให้เราด้วยนะได้ภาพสวยๆนะคะภาพความประทับใจวันนี้ที่มาเที่ยวงานนะคะอย่าลืมนะคะติดแฮชแท็กโพสต์ลงโซเชียลแล้วติดแฮชแท็กให้เราด้วยนะคะ หรือวันนี้นะคะท่านใดบอกว่าอยากจะไปนะคะ ยัง location must ทั้ง ห้า ของเรานะคะ must taste must try must buy นะคะหรือจะเป็น must see รวมไปถึง must see ค่ะ สามารถนะคะมาร่วมกิจกรรมกันได้เลยนะคะในโซนด้าน ภาคกลางของเรานั่นเองค่ะ และอย่าลืมนะคะเรายังมีกิจกรรมนะคะเกมสนุกๆนะคะ อาร์ ซี Passport ที่บริเวณด้านข้างห้อง Immersive Room นะคะ Interactive สามารถนะคะไปร่วมกิจกรรมล่า อาร์ ซี ทั้ง หก จุดนะคะเพื่อแลกรับกระเป๋าลายไทยได้เลยค่ะ และสำหรับนะคะท่านใดที่เข้ามาภายในโซนภายในงานนะคะซื้อของกินนะคะรับประทานอาหารรับประทานของหวานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทางงานของเราค่ะ มีจุดบริการนะคะที่ช่วยแยกขยะนะคะให้กับทุกท่านด้วย อย่าลืมนะคะแยกก่อนทิ้งนะคะเพื่อความสะอาดแล้วก็เป็นการสร้างจิตสำนึกนะคะให้กับทุกท่านกันด้วย และพลาดไม่ได้ค่ะ อย่าลืมซื้อของฝากนะคะไป ในด้านของวัฒนธรรมต่างๆที่นำมานะคะวันนี้กว่า สิบเจ็ด จังหวัดภายในภาคกลางนะคะ บริเวณด้านขวามือของเวทีด้วยนะคะไปเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้ วันนี้นะคะบอกเลยว่าอบอุ่นมากๆนะคะในโซนภาคกลางของเรานะคะกับทาง นะคะศรรามน้ำเพชรนะคะโอ้โหแฟนคลับหนาแน่นมากๆและตอนนี้นะคะทางทีมนะคะลำตัดหวังเต๊ะนะคะก็เตรียมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบริเวณเวทีนะคะจุดแลนด์มาร์คที่หนึ่งของเรานะคะบริเวณสถานีหัวลำโพงนั่นเองค่ะ ใครนะคะที่อยากจะรับชมนะคะกับศิลปะนะคะลำตัดนะคะต่อบทต่อกลอนนะคะสามารถมาจับจองพื้นที่บริเวณแลนด์มาร์คที่หนึ่งได้เลยค่ะและอย่าลืมนะคะเรายังมีนะคะกิจกรรมสนุกๆนะคะกิจกรรมดีๆไม่ว่าจะเป็นนะคะ Must Try นะคะกับจุดนะคะที่ให้ทุกท่านได้ทำ ดี ไอ วาย นะคะสร้างสมุดโน้ตนะคะเป็นของตัวเองและก็นะคะยังสามารถตกแต่งพวงกุญแจนะคะจากเศษผ้าได้อีกด้วยวันนี้นะคะทางททท.ภาคภาคกลางนะคะต้องขอขอบคุณนะคะทางทีมงานของศรรามน้ำเพชรนะคะและนะคะนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะที่มาเยี่ยมเยือนในโซนของภาคกลางค่ะและตอนนี้การแสดงชุดต่อไปนะคะจะ